สวัสดีครับ ผมสุกรีจากบริษัท ISAC Engineering จำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการรับเอกสารผ่านทางเครื่อง fax นะครับ โดยใช้ระบบ lomasoft IVR นะครับ ซึ่งระบบจะสามารถที่จะส่งเอกสารไม่ว่าจะเป็นแผนที่โบรชัวร์หรือว่าแบบฟอร์มต่างๆ ให้กับท่านได้นะครับ โดยวิธีการนะครับ เราสามารถที่จะใช้เครื่อง fax นะครับ โทรผ่านระบบ lomasoft IVR นะครับ ซึ่งระบบเราเนี่ยสามารถที่จะ
ไอแซคเอนจิเนียริ่งสวัสดีค่ะกรุณากดหมายเลขภายในที่ท่านทราบหรือกด1เพื่อติดต่อฝ่ายบัญชี
แบ่งเมนูแยกย่อยได้หลากหลายนะครับ
กด2ฝ่ายบุคคล กด3เพื่อขอรับเอกสาร fax กด4เพื่อส่งเอกสาร fax
กด3นะครับ
ต้องการแผนที่การเดินทางกด1รายละเอียดสินค้ากด2โบรชัวร์สินค้ากด3กรุณากดปุ่มสตาร์ทที่เครื่องแฟกซ์ของท่านเพื่อรับเอกสารหลังจากได้รับสัญญาณแฟกซ์ค่ะ
ครับแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับเอกสารมาแล้วครับ เห็นครับทีนี้ท่านก็จะได้รับแผนที่จากทางเครื่อง fax ได้นะครับ ครับถ้าท่านสนใจซอฟต์แวร์ของเรานะครับ สามารถที่จะมาทดสอบวิธีการทำงานได้นะครับได้ทุกวันนะครับที่ห้างซีคอนบางแคชั้น 3 โซน IT ห้องเลขที่ 37 ได้ทุกวันนะครับครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ